สวัสดีครับ Good morning ครับทุกคน นี่มาพบกับช่างคิม ช่องแบ่งปันเทคนิคพื้นฐานนะครับ ก็ที่เคยบอกเพื่อนๆทุกคนว่า Honda รุ่นใหม่ๆนี่ส่วนมากมันจะง้างแผงข้างขอบคิ้วประตูได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาลงมือเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มันเป็นจะเป็น Honda Civic Civic ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบ อันนี้จะเป็นตัว สี่ ประตู ไม่ใช่ Hatchback นะครับ Hatchback จะเป็น ห้า ประตู อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อครับ นี่เป็น Civic ตัวใหม่นะครับ สี่ประตูตอนนี้ช่างคิมจะมีมาแนะวิธีนะครับ ก็คือ ดึงขอบยางตรงนี้ออกครับ อ่า ง่ายมากนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าถามว่าทำไมช่างคิมต้องรื้อก็รื้อเพราะว่า Honda Civic ตัวนี้มันกระจกโค้งนิดนึงนะครับ กระจกประตู แล้วก็การติดการเก็บอะไรมันง่ายกว่า เร็วกว่า รวดเร็วกว่าคุณทำงานที่ศูนย์รถยนต์เนี่ย คือวันหนึ่งก็ต้องมี สามสี่ คัน ก็ต้องทำเวลาให้เขา บางทีทำคนเดียวมันก็เหนื่อย แล้วก็ต้องการใช้ความรวดเร็วแม่นยำ เอาครับ เดี๋ยวมาเริ่มเลย ลำดับแรกนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน กุญแจก็ทุกวันนี้ก็อัจฉริยะมาก มีชิปเราจะเปิดเป็นไฟออนไว้นะครับ อันแรก <coughs> จกจะ เราก็ต้องเอากระจกลงให้สุดก่อนนะครับ กดสวิตช์กระจกลงให้สุด อ่า สาย Honda นะครับ ต้องดู ตอนนี้นะครับ พอเรากระจกลงสุด เราก็จะเห็นช่องระหว่างขอบประตูกับคิ้วมันนะฮะ ทำยังไงครับ ดึงดึงนะครับ แล้วก็เอามือ มือนี่วางลงไปตรงนี้ดึง ดึงเข้ามาหาตัวเองนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ดึงเข้ามาหาตัวเอง ก็ทำอย่างนี้ไล่ไปเลยนะ ไล่ไป จนมาถึงด้านหน้านะครับ ไม่ค่อยถนัด เพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ระวังมันหักนะครับ ไม่ถนัด ครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีคิ้วยางอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็เอามือนี่ฮะ มือเราเนี่ยงัดเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะฮะ นะฮะดูนะ ดึงขึ้นมา โอ้ย ไม่ถนัด ชัดไปเลย คือใช้ บีบบีบบีบหัวข้างหน้ามันนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะโยกโยกขึ้นมาก่อน จากนั้นค่อยๆยกมา อ่าครับขึ้นแล้ว ออกแล้วถ่ายคนเดียวครับ นะครับค่อยๆไล่ไป เนี่ยยกขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็ ถ่างมานิดนึง ก็ดึงดึงดึงก็คือดึงสไลด์ถอยหลังมาอย่างนี้นะฮะ ค่อยๆดึงนะครับ สไลด์ถอยหลังมา อ่า สังเกตนะฮะมันจะเป็นหัวล็อกอยู่ตรงนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ก็หาที่วาง ก็ดูครับ โอ้โห โล่งมาก โล่งเหมือนทุ่งนาช่างคิมนะครับ ก็เอา จกขึ้นนะครับ ลองลองนะครับนิ้วแหย่ยังได้นะครับเนี่ยขอบ อ่าอันนี้ประตูหน้าเนาะ ประตูหลัง มาครับ เป็นแนวทางนะครับใครทำเป็นก็ผ่าน ประตูหลังเราก็เปิดขึ้นมานะครับ เอากระจกลง แต่ว่ากระจกลง ประตูหลังมันจะเป็นแค่นี้มันจะลงได้แค่นี้นะครับ อ่าแล้วก็ข้างหลังนะครับตรงนี้ระวังนะครับเวลาเราถอดเนี่ย ถอดให้ดันดันออกซ้ายนะครับเนี่ย ง้างง้างออกซ้ายมาอย่างนี้นะครับอย่าไปดึง อย่าไปดึงตรงๆอย่าไปดึงตรงๆมาอย่างนี้นะครับ ง้างออกมา ง้างออกมาฝั่งซ้ายก่อนนะครับแล้วค่อยดึง แต่ว่าเหมือนกับว่า ดึงง้างงัดออกมาตรงๆนะฮะ ง้างออกมาก่อนนะฮะเนี่ยง้างออกมาให้มันหลุดอ่าอ่าแล้วก็แล้วก็ดึงออกมาอ่ะ ก็จะเป็นแค่พุก พุกแค่นี้เสียบนะครับ ก็ก็หาที่วางอ่ะ วางไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ การที่จะง้างแผงก็เอาเข่าดันตรงนี้หน่อยนะฮะเข่าดันไว้ไม่ให้มันโยกนะครับ ถ่ายมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง ดึงไม่ค่อยถนัดปากก็พูดไปฮะ ก็ดึงส่วนอันนี้ก็ ดึงมาเหมือนกันฮะดึงดึงเข้าหาตัวเองนะฮะ ไงวะ มันจะแน่นหน่อยนะครับ มันก็จะอ้าแล้ว ดึงดึงดึงตรงๆนะครับ อ่าพอดึงตรงๆ มันก็จะอ้าแบบนี้นะครับโอ้อย่างนี้นะครับ ไล่ไป ข้างหน้าก็ หน้าก็ดึงมานิดนึงนะครับ ออกแรงนิดนึงครับของใหม่มันจะฟิต ครับข้างหลังก็ ทำเหมือนกันนะครับ มือนึงแล้วก็ ดึงดึงมุมนี้ไว้ก่อนนะครับ ง้างมันไว้ก่อนมือนึงก็ ดึงขึ้นมานะครับ การดึงก็เหมือนเดิมครับ ถ้าดึงตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับให้ขยับมาดึงตรงนี้นะครับ เอานิ้วงัดขึ้นมาเนี่ยถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับถ้ามันไม่ขึ้นก็อย่าฝืนนะครับเดี๋ยวมันหัก งัดนะครับก็ดึงขึ้นมาเนี่ยนะฮะ อ่า ไล่ไปเหมือนเดิมครับ เวลาดึงก็ให้ดึงถอยหลังเหมือนเดิมนะฮะ ดึงออกมาครับค่อยๆเลื่อนมา ไม่ต้องฟ้าวครับ ฟ้าวไม่ได้ครับ ฟ้าวเดี๋ยวพังครับฟ้าวก็แปลว่ารีบนะฮะ อ่ายกออกมา เราก็หาที่วางครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอากระจกขึ้นดูนะครับ นะครับเอานิ้วแหย่อย่างนี้ได้เห็นไหม โอ้โหทีนี้ไม่ต้องกลัวว่ายัดยากไม่ต้องกลัวว่าจะมีเม็ดฝุ่น อย่างเงี้ยก็เป็น อีกทริคนึงนะครับที่ช่างคิม ฝากเพื่อนๆนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการติดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็เอา แผนการถอด แผงข้างไปก่อนนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวน้องเขา ทำแบบเสร็จอันนี้ก็ฝึกให้น้องเขาทำแบบเลย น้องเขาทำแบบเสร็จอาจจะวันเขามา ช่วยถ่ายนิดนึงนะครับผม ก็พักแค่นี้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาต่อที่การเราง้างแผงเมื่อกี้นะครับแล้วเราจะสอดเราจะติดนะครับ เอานับหนึ่งเลยนะครับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ เบื้องต้นนะครับ เอากระจกขึ้นให้สุดนะครับ เราก็จะฉีดน้ำเข้าไปที่กระจกนะครับ ฉีดให้ฉีดให้ทั่วนะครับ อ่าชุ่มฉ่ำอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็จะมีเกรียงล้างหนึ่งอันนะครับ เราต้องแยกนะครับเกรียงล้างกับเกรียงรีดนะครับ อันนี้เกรียงล้างอันนี้เกรียงรีดนะครับแล้วแต่ครับใครจะใช้อะไรล้างจะใช้อะไรรีดก็ สลับกัน เบื้องต้นนะครับวิธีการล้าง <coughs> หายใจไม่ออก วิธีการล้างนะครับก็ให้เอาเกรียงล้างนะครับยัดเข้าไปในขอบก่อนนะครับ ยัดเข้าไปให้สุดนะครับเนี่ย ขอบขวานะครับจากนั้นก็ไล่มาฝั่งซ้ายนะครับ ไล่จากข้างบนนะครับ ทำเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย ยัดข้างหน้าก็ยัดพอเราล้างบริเวณนี้เสร็จเราก็เอากระจกขึ้นนะครับ แล้วก็ล้างข้างล่างนะฮะ ยัดเข้าไปในแผงนี้นะครับ อ่า นี่กรณีรถใหม่เนาะส่วนถ้ารถเก่าก็เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึง นะเอากระจกลงให้สุดนะครับ ก็จะมี ผ้า โฟมไฟเบอร์ครับ ก็จะเช็ด ขอบข้างหน่อยนะครับหนึ่งรอบ ลากกระจกขึ้น ก็จะเช็ด ขอบขอบกระจกบนนะครับหนึ่งรอบ แล้วผมก็จะฉีดน้ำเข้าไปนะครับ ให้ทั่วเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะฉีดน้ำดันขอบนะครับดันขอบข้าง มีคำถามว่าดันทำไม ว่าว่าฝุ่นที่เราล้างมันไปกองอยู่ตรงนี้ข้างๆจะดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะครับข้างล่างผมก็จะดันนะครับดันเข้าไปลง น้ำลงแล้วมันไหลลงข้างนอกนะครับ จากนั้นนะครับการปาดจะเอากระจกลงนิดนึงนะครับ กระดาษทิชชู่ก็ ก่อนจะปาดนะครับให้เช็ดอีกรอบนะครับ เช็ดข้างนี้นะครับ ข้างอย่างนี้นะครับเช็ดบนนะครับ เช็ดข้างนะครับขอบบนก็ต้องเช็ดสันกระจกเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมต้องเช็ดขอบข้างนะครับ เวลาเราขึ้นฟิล์มอ่ะ มันจะไม่ลงกระจกเลยทีเดียวหรอกครับมันจะไปพาดพวกขอบเนี่ย เนี่ยพวกนี้ โอกาสที่มันไปพาดโอกาสที่มันมีฝุ่นมันก็จะตามมานะครับ อ่านี้อ่าแบ่งปันนิดนึงนะครับเนี่ยพวกนี้ต้องเช็ด เช็ดก่อนทุกครั้งนะครับไม่ว่ารถเก่ารถใหม่นะครับ จากนั้นการปาดนะครับจะมียางดำ ที่เขาเรียกว่ายางดำยางปาดด้วยแหละผมก็จะเช็ดยางดำหนึ่งรอบ เช็ดแล้วก็ลูบลงมาเฉยๆนะครับวิธีการปาดก็ แล้วแต่ใครจะปาดแต่ว่าถ้าจะเอาแบบช่างคิมช่างคิมจะเอาแหลมลงนะครับ เนี่ยเอาแหลมเพราะว่าจะเข้ามุมนะครับ ยัดเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็ปาด อ่าปาดปาดให้สุดแล้วก็หยุดสักครู่ให้น้ำมันไหล ไหลลงมานะครับอ่าแล้วก็เช็ด ทำแบบนี้นะครับ อ่าทำให้จน จากนั้นก็ให้มันหมดแล้วนะครับจากนั้นก็จะเอาแหลมปลายเนี่ย ปาดขอบลงไปอีกทีนึงนะครับ อ่า ช่างคิมก็จะเอาขึ้นกระจกขึ้นสุดทีนี้ก็เอาแหลมเนี่ยลงนะฮะลงข้างล่าง ปาดเข้าไปแล้วก็เช็ดแล้วที่เห็นคราบเนี่ยน้ำในข้างนอกนะครับไม่ใช่ข้างใน หาว่าช่างคิม ปาดไม่สะอาด จริงมันสะอาดแล้วล่ะก็ฉีดน้ำดันขอบเหมือนเดิมนะครับดันล่าง ช่างคิมก็จะเลือกฟิล์ม จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาน้องก็ ตัดไปแล้ว ก็แยกออกมาซ้ายขวาระวังหักเหมือนกันนะฮะ ระวัง นะครับบด ช่างคิมก็จะเน้นเสมอนะครับว่า ลักษณะการลอกฟิล์มเนี่ยให้ลอกชายล่างนะครับ ทำไมครับ ทำไมช่างไม่ลอกข้างบนไม่ลอกข้างหลัง สมมติว่าเรา ลอกออกมาเนี่ยแล้ว มือเราไปจับอย่างเงี้ยบางทีมันมีเม็ดฝุ่น มันจะอยู่ใต้ยางนะครับมันจะไม่เห็นแต่ข้างบนเมื่อไหร่ที่คุณจับข้างบนบนหน้าบนหลังเงี้ยมันจะมีฝุ่นนะครับ สำคัญก็ ที่นึงก็เวลาเราขัดฟิล์มอ่ะ เราคิดว่าเราทำความสะอาดเสร็จ มันอาจจะไม่อ่าบางทีเราคิดว่าสะอาดบางทีมันอาจจะไม่สะอาดนะครับ ก็แนะนำก็คือฉีดน้ำพรมเข้าไปที่ตัวฟิล์มนะครับ หน้าหลังนะครับ มีคำถามอีกแล้ว ฉีดทำไมครับฉีดเพราะว่าบางทีฝุ่นอยู่ตรงเนี้ยเราฉีดเข้าไปไม่ให้มันคุ้งกระจายครับเวลาเราลอก อ่านะครับมาเริ่ม การลอกลักษณะการลอกบางคนก็อาจจะใช้ฟันกัด บางคนก็อาจจะใช้มือลอกเฉยๆแต่ช่างคิมก็ ใช้มือลอกครับโดยการจีบจีบอย่างนี้นะฮะแล้วก็เลื่อนออกมานะฮะ นี่นะฮะ อ่า แหมนะครับแล้วเนี่ยก็จะออกแล้ว ถามว่าช่างคิมทำไมทำง่ายอย่างเลยครับช่างคิมหัดใหม่ๆก็นิ้วล็อกไปเลยครับ นะครับ มือนึงแล้วก็จับแต่เราฉีดน้ำตรงปลายก่อนนะฮะแล้วก็จับแล้วก็ดึงลงมานะ ลงลงมาสัก สองในสี่ฉีดน้ำพรมเข้าไปการก็ฉีดใส่ที่แขนนะครับ เอาอีกแล้วที่คำถามว่าฉีดทำไมที่แขนฉีดเพราะว่าเราจะพาดฟิล์มพาดฟิล์มเสร็จปุ๊บ ฟิล์มกับน้ำกับแขนเราอะถ้ามันโดนโดนอะมันจะดูดดูดก็หมายถึงว่ามันจะหนึบมันจะไม่สามารถเวลาเราดึง liner มันจะไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อ่านิดนึงครับ นี่นะครับ อ่าแล้วก็ลอกหมดก็ได้ liner อย่าทิ้งนะครับ เป็นของมีค่าเก็บไว้ในรถ เพราะว่าเราจะใช้งานนะครับฉีดเข้าไปครับ ฉีด ฉีดให้ทั่วกระจกนะครับ ลักษณะการติดก็ใช้มือครับแบมือออกมาอย่างเงี้ย ประคองอ่า ประคองอย่างเงี้ย มือหน้าก็ประคองมุมหน้านะครับเห็นไหม อย่างนี้นะครับยกยกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็เวลาสอดฟิล์มก็ให้สอดฝั่งหน้าเราก่อนนะครับ สอดเข้าไปนะครับ ก็ข้างหลังก็วางพยายามวางให้มันขนานนะครับ วางให้มันขนานกับ ขอบประตูนะครับ แล้วเราก็จะดันข้างหน้าลงก่อนนะครับ ดันข้างหน้าลง ดันลงนะฮะดันให้ลึกที่สุดอ่ะจากนั้นค่อยขยับเดินหน้านะครับ เห็นไหมครับข้างหลังมันก็จะมีพื้นที่ทีนี้ มีพื้นที่เสร็จก็ อ่าค่อยวางลงนะครับ แต่มันเข้าโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเลื่อนนะครับอย่าไปเลื่อนแรง เดี๋ยวกาวแตก นะครับ แล้วก็ มันไม่ลงก็กดกระจกลงนิดนึง ฉีดน้ำเพิ่มนะครับ แล้วก็จะจัดระเบียบ นะ อ่าจัดระเบียบ ก็ขยับ อ่า ขยับก็ดูช่องให้มัน balance นะครับ ดูช่องไฟก็ นั้นช่างคิมก็จะเป็นบูแม็กนะครับบูแม็กวิธีการล็อกก็จะ ล็อกด้านบนก่อนนะครับ โดยการมือหนึ่งกดที่กระจกไว้นะฮะ บูแม็กนะครับแล้วก็รีด อ่ารีดมานะครับ ก็จะเอื้อมมาจับข้างหลังแล้วก็กดฟิล์มแนบกับกระจกไว้นะเพื่อไม่ให้มันเลื่อน อ่าก็รีดไป ลักษณะนี้ก่อนนะครับหนึ่งรอบ จากนั้น รอบนึงมันก็จะเป็นเกียง ใช้เกียงรีดนะครับ ผมก็จะตวัดขอบหลังนะครับขึ้นไปข้างบน ขอบหน้าแหย่เข้าไปนะแหย่เข้าไปแล้วก็ตวัดขึ้นข้างบนนะครับจากนั้นก็จะกระจกขึ้น ปรับ เอากระจกขึ้นเพื่อ เพื่อให้ความชัวร์ที่สุดนะครับ เรามาเช็คข้างนอก เช็คข้างนอกอีกทีหนึ่ง เช็คทำไมครับเช็คเราจะเช็คดูว่าขอบเนี่ยมันเต็มไหมครับ มันเห็นช่องแสงหรือเปล่านะครับ ทุกมุมเลยครับเนี่ย เราดูดูว่ามันไม่เห็นช่องแสง อ่ะโอเคมันต้องอยู่ลักษณะนี้ไว้ อ่ะแล้วก็มารีดได้เลยครับ การรีดนะครับเติมน้ำเข้าไปอีกรอบ การบูแม็กนะครับช่างคิมก็จะรีด รีดรีดซ้ายรีดขวารีดขวารีดซ้ายแล้วแต่นะครับรีดมาอย่างนี้นะครับ ช่างคิมจะมาเน้นตรงโลโก้กระจกหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ารีดตรงนี้เสร็จฟิล์มมันจะไม่ค่อยเลื่อนนะครับ อ่า รีดไป เตียงนี่ถ้าจะลงเตียงเปล่าก็ต้องขัดดีๆนะครับกระดาษทรายเบอร์พันถูอย่าให้สะดุดนะครับ อย่างนั้นคิมก็จะเก็บขอบเหมือนเดิมนะครับ เขี่ยเข้าไป ขอบหน้าก็อัดลง อย่างนั้นนะครับก็จะเบียดลง เตียงเปล่านะครับแต่ว่าต้อง ฝน ทำให้มันกิ๊บเลยนะฮะ มันก็จะมีความโค้ง บางทีฟิล์มมันจะขึ้นเป็นลอนนะครับ ถ้าเราไม่ถอดไม่แกะมันก็ได้แต่มันก็เสียเวลาใช่ไหมแล้วกินพรมน้ำเข้าไปใหม่นะอีกรอบ ทีนี้จะวาง liner ครับ liner มาจากไหน liner มาจากที่เราลอกออกจากฟิล์มนี่แหละครับ อย่าให้มันถูกพื้นนะครับถูกพื้นมีฝุ่น เวลามารีดฟิล์มเป็นรอยอย่างนี้ก็ฟิล์มก็ขาดนะครับ ตอนจะติดก็ บัดนิดนึง เวลาวางก็วางอย่างนี้ครับ วางเหมือนลักษณะที่เราติดเข้าไปนั่นแหละ แต่ว่าฉีดน้ำให้มันลื่นหน่อย วางก็คือวางให้มันเกยขอบขึ้นมานิดนึงนะขอบกระจกเก่าเนี่ย เพราะว่าเวลาเราดึงออกมันจะได้ดึงง่ายนะครับ สบาย ผมก็จะพรมน้ำก็ อัดได้เลยครับเต็มที่เลยครับ เต็มที่ แรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยครับ อัดเสร็จนะครับ แล้วก็จะเอากระจกขึ้นนะครับ ก็จะเอาเนี่ยลงข้างล่าง ก็จะอัดอีกรอบครับ อัดแรงๆเลยครับ นะครับ นั่นก็ ดูแล้วว่าเราอัดทั่วถึงกันแล้วเอากระจกลง นั้นก็จะดึง liner ออกนะครับ โดยการที่ว่าเรา เคยกรอบไว้ ระวังมันจะออกมาสองแผ่นนะฮะเอาออกมาแผ่นเดียว บางทีก็จะลองผ้านะฮะ ลองผ้ากัน ฟิล์มเป็นรอยให้น้ำมันออกเยอะนะครับ แล้วก็จะกระจกขึ้น เราจะมาสังเกตดูมันขึ้นเป็นรอนโค้งหน่อยนึงแล้วก็รีดลง รีดยัดลงไปเลย แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเช็ดขอบเช็ดแผงหน่อยนะครับ งั้นเราจะไปดูด้านนอกกันอีกรอบ เราไม่มั่นใจก็เช็ดใหม่นะครับ เนี่ยเช็ด เช็ดเราก็จะรู้แล้วครับว่า มีฝุ่นมี ฟิล์มแบ่งฟิล์มอะไรไหม อ่าจากนั้นก็ประมาณนี้นะครับ มาดูด้านใน ก็คือ จบหนึ่งแผ่น คร่าวๆเบื้องต้นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณครับ
ดูคลิปช่างคิมจบแล้วหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ เจริญพรนะครับทุกคน